สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนายณัฐวุฒิ นุเคราะห์กัน นักวิชาการแรงงาน ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรพหก ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน เก้า เรื่อง สิบ ราย เป็นเงินจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน แปด ราย เป็นเงินจำนวน สามแสนหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ดำเนินการออกคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานตามมาตรา หนึ่งสองสี่ จำนวน สี่ คำสั่งเป็นเงินจำนวน สองแสนแปดหมื่นหกพันสองร้อยสิบสี่ บาท ในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวจันทิมาเภาเจริญ ผู้อำนวยการสรพหกมอบหมายให้นางสาวจีรนุชอภิชนสาคเรศนิติกรชำนาญการ และนางสาวนฤดีแซ่เฮงนักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับบุคลากรของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรกรมมีศักยภาพในด้านการดำเนินงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งสนับสนุนการปฏิบัติงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และเสริมสร้างการทำงานเป็นเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งขององค์กรต่อไป และมีกิจกรรมประกาศเจตจำนงสุจริต และแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต ณ ห้องบอลรูม สอง ชั้น สาม โรงแรมดีเอ็มเมอรัน กรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน สรพหก สร้างการรับรู้จำนวน สิบ เรื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ สรพหก สรพหก สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทาง กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน